กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยกุบหัดคอ สบายดีพี่น้องสกุสกลสมองสบอนที่ติดตามหับส้มซ่องน้องนัดเนาะหลังจากเฮากินหมูกระทะแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้มาลกกะต่อ อันนี้ก็เวลาก็ค่ำแล้วพี่น้องยังบ่ได้กะอยู่เนาะ
หาลกจนมืด
อันลกจนมืดจนพอแหละปกติเฮาก็ลกทุ่ม2ทุ่มเนาะบางทีก็ 3ทุ่มเฮาลกกะนะพี่น้องแต่ว่า
แม่น
เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งกลางคืนมันสิมืดกล้องเฮาก็ บ่ดีพี่น้องขนาดกลางเว้นยังสั่นๆเนาะ บ่ดีเฮาก็เลยแบบบ่ถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องสิไล่ตานะว่าคนอยู่ไส ลกกะนั่นใดแบบมันบ่ซัดนะมันบ่โอเคนะเฮาก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันไป ครั้งแรกของชีวิตที่ได้เงิน YouTube ก็ได้บ่หลายพี่น้อง อันเฮาโฮมมานี่จักเดือนแล้วเฮาผ่านนี่3เดือนพี่น้อง3เดือนแล้วเฮาก็ได้เงิน 9,000 บาทเงินไทยพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยมาเลี้ยงอันหมูกระทะเนาะทีมงาน
ดีใจ
ลกกาดำนา
น้องนัดดีใจ
แม่น้องยอดก็ดีใจสุดๆว่าซั่นเฮาบ่เคยกินจักเทื่อครั้งแรกของชีวิตที่ได้กินว่าซั่นเฮาก็เห็นเพิ่นกินน่ะยาน้ำลังหมูพี่น้องเบิดเกลี้ยง เบิดน้ำกันอุลูด
เฮา เบิดทุกอย่างผักหญ้าน้ำเนิ่มบ่ได้ยัง
เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ของแบบว่าเฮาก็ซื้อมาแบบ บ่หลายหั้นนะของมันทุกอย่างมันก็แพงเบิดเนาะ
แม่น
แพงเบิดทุกอย่างก็
ซื้อจำกัด
ปานนั้นก็ยังเบิดเป็นพัน 2,000ซื้อนะพี่น้องเอ้ย เงินก็สิเหลือปานใดเงิน 9,000 บาทเนาะ เฮาก็เอามาไว้นี่แหละ
แล้วก็สู้ๆต่อไปน้องนัดสู้ๆต่อไป
ให้ท่าพ่อท่าแม่นี่แหละพี่น้อง ไว้กลุ่มเพื่อนซ่านแหละพงไว้ซื้อยาให้ท่าแม่ว่าซั่นซะ จักหน่อยก็พาท่าแม่ไปหาหมออีก ก็จักสิเบิดเท่าใดไปเมื่อกี้นี่ก็เบิด 2,000 ปลายพี่น้องเอ้ย ค่าหมออยู่ลาวน่ะแพงพี่น้อง ไปเสียบ่อนนั้นบ่อนนี้เทื่อละ300 400โอ้ยรวมๆแล้วก็หลายนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเงินส่ำนี้เนาะจักหน่อยพาท่าแม่ไปหาหมอก็ คือสิเบิดตุลูดพี่น้องเอ้ยยาก็สิเบิดแหละ
ก็ยามัน
เพื่อโฮมเข้าไปอีก 3-4 เดือนจักสิได้เท่าใดเงินยอดวิวเฮาคือ สิเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย แบบว่า คนเบิ่งก็จริงเนาะคนติดตามเฮาก็หลายก็จริงแต่ว่าผู้เบิ่งบางทีเขาเจ้าเบิ่งบัดเบิ่งบ่จบคลิปเฮาก็บ่ได้เงินเฮาก็บ่ได้เงินจาก YouTube บางทีเพิ่นแบบว่าเบิ่งบ่จบคลิปบางทีก็ ยอดวิวเฮาบ่ขึ้นว่าซั่นซะ เฮาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้มื้อละเหรียญละใด มื้อละเหรียญ2เหรียญที่มันขึ้นใน YouTube ของเฮาว่าซั่นซะ เพิ่นเบิ่งบ่จบคลิปกับเพิ่นเลื่อนผ่านพี่น้อง <laughs> แล้วก็เพิ่นข้ามโฆษณาเนาะเบิ่งบ่จบคลิปข้ามโฆษณาเฮาก็บ่ได้เงินจาก YouTube พี่น้องเอ้ยฉะนั้นน้องนัดขอให้พี่น้องเบิ่งขอให้พี่น้องชมเด้อพี่น้องเด้อ
ให้จบ
อย่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องขอให้เบิ่งให้จบคลิปนะเด้อพี่น้องเด้อเพราะจะได้เงินเนาะไปซื้อยมซื้อยาปัวแม่นี่แหละ
ใช้จ่ายเราเอง
ใส่จ่าย ซื้อน้ำมันไถไร่ไถนาแหละพี่น้องเอ้ย นาก็ยังบ่แล้วพี่น้องยังอีกทงหนึ่งทงหนึ่งก็ประมาณ3-4มื้อว่าซั่นซะ ก็บ่หลายดอกทงนี้ก็หลายอยู่ก็ยังบ่แล้วยังอีกประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งคันมีน้ำเนาะ แต่ว่ายังบ่มีน้ำตอนนี้ก็ สิได้ไปจูบดำอยู่หน้าทงนั่นแหละพี่น้องตอนนี้เฮาสิมาลกกะก่อนเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย จังหน่อยน้องสาลาเสียหายซะแหละมามาพี่น้อง
แม่น้องอันนี้ไปตากล้องได้อพี่น้อง
ก่อนก็ได้เจ้า แล้วก็คอยมา
เบิ่งธรรมศาสตร์ได้อพี่น้องเอ้ยทงไห้ทงหน้าเนาะ
ตอนนี้
ก็สิเป็นเขาเฮากะน้ำ แสงแดดแน่
เขากำลังเคี้ยวไหลลังเนาะ
เขากำลังเคี้ยวไหลลัง
ดำกันยัง
ทงไห้ทงหน้าธรรมศาสตร์
ก็ได้แถวนี้แหละ ดำก็ดำเองบ่แม่นเฮาดำนี่จักมื้อแหละ
ดำตั้งที่17เห็นไรเบิ่ง
วันที่17ตอนนี้ก็วันที่30เลย ก็13มื้อเนาะลกกะอยู่2มื้อบ่คือ3มื้อ
17นะเออเริ่มต้น17
ดำประมาณ10มื้อพี่น้องเอ้ย
ก็ยังบ่แล้ว
ประมาณ10 มื้อ11มื้อแต่ยังบ่แล้ว เพราะว่าดำเองก็คือนั่นนี่แหละนี่ ผู้หนึง คือพอน้องอันนี้เพิ่นก็มื้อนี้ลกกะบัด
เฮาไว้แน่ ปีนี้ซุมเฮาไว้แน่ได้ลกกะได้หลายแล้วก็ดำได้หลาย
ไว้นี่ ครับแบบว่ามื้อนี้ก็ปีนี้ก็มีน้องยอดมาแจมนำพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาดำซอย
แม่น
แต่มื้อนี้เพิ่นก็อยู่ดำคือกัน
น้องยอดน้องตาล อืม
พี่กายนี่น้องต้านก็บ่ได้อยู่ไปดำนาอยู่นาน้องโพสีไปพาน้องโพสีเฮ็ดนาเพราะว่าเพิ่นอยู่สองแม่ลูกเด้ปีนี้ก็เลยละบ่าวเนาะบ่าวอันน้องของทาแม่นี่แหละหน้าเนาะ
ไปเฮ็ดนา อ่า อ่า
เพิ่นพาเฮ็ด
อืม
ก็เลยน้องต้านก็เลยบ่ได้ไปแล้วก็มีคนเพิ่มพี่น้องก็เลยไวแน่
อืมเฮาก็ลกกาได้หลายเนี่ยกาปีนี้ลกง่ายพี่น้องเอ้ยหญ้าก็บ่ค่อยมี ก็เลยลกได้หลาย
ก็ลกง่ายแล้วได้หญ้ายังบ่ได้ขึ้น
อ่าแม่น
จักหน่อยแก่จักหน่อยนี่บ่มีน้ำนี่ก็หญ้าก็สิขึ้นแล้วนี่ โอ้ยงัวกินเป็นโต
ป้างัวกินหญ้าเออกินเพือง <laughs> อุ้ย
เจ้าหาเจ้าพี่น้องเอ้ย งัวลูกมาผากเลี้ยงน้ำแบบนี้ สำหรับงัวในเฮือน2-3โต ก็ประสบประสลาย
ว่าน้องสลาขึ้นมาหมีบโลกคักแทน
มาพี่มาใกล้ๆผมดูหาพากันไปใส่โชคมาบ่ ที่พายธงบ่แม่นธงเงินทองคำได้ อันนี้ก็คือแบตสำรอง
ป้า
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีหยัง ใช้โทรศัพท์อะไรพี่น้องเอ้ยที่พายมานี่ก็ได้
ก่อนแม่สำรองสำคานี่
นักเป็นกิโล
กิโลปลาย
ป้าคือกองงามแท้นี่บ่ได้กองกะนี่
กองกะสมางามที่เป็นวีคือเปียผมนี่
แม่น
อื
บ่ได้กองกะแบบนี้เป็นคือว่าเปียผมเป็นแหละ
ม งามอีหลีเนาะ ป้าน้องสลาสมนังคักแท้พี่น้อง
สบายดีปะลุงมาโลกายามค่ำๆเนาะ
นางคักเด้แม่ปุ้งนี่
แม่ปุ้งก็สู้ชีวิตเด้อเห็นแบบนี้นี่ก็บ่ได้พักผ่อนบ่ได้น้อยหนาไผเด้อ
นั่ง
บ่ได้น้อยหนาเด้อพี่น้องเห็นว่าโตน้อยๆจะจอยนี่ก็ได้
นั่งตั้งนะมันทับท้องพี่น้องเอ้ยมัน แบบนี้เลย <laughs> จึงสิบอกว่าถือ มันทับท้องก็เลยนั่งเอาแบบนี้เอา
ป้าโธ่
เฮาก็สินั่งแบบนี้คือกัน
มันบ่เปื้อนค่ะ
มัดก้าผู้ใดคือจักลอกจักแลกอยู่นะงามแท้
เพราะมันบ่ <laughs>
ตอมบอกไล่เพิ่น ผู้บ่าวเพิ่นมัดเอง
โหทางนั้นก็เป็นน้องต้านเนาะ
เขาสวยนะ ป้าเป็นน้องตาลกับบ่าวเพิ่น
บ่ตาย
บ่ตาย
เสื้อตุ๊กตา
ลกกะ
อืม นี่
น้ำตุ๊โต
ต่อขาดไปสองคนได้มั้ยนี่
น่ะ
ต่อต้อยต่อต้นบ่
ให้หล่าบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
คนงานไปอยู่
พอน้องอันเนยพูนเฮ็ดข้างมักทั่วพุ่นกุ่นกุ่นพอน้องอันเนยนะคนขยันนะ
แต่เก่ามีสี่ต่อได้แต่เก่า
เพิ่นเฮ็ดข้าวหมักถั่วพี่น้องเพิ่นว่า
แม่น้องอันเนยก็ไปขุดน้ำเพราะว่าไปขุดอัน ข้างมักถั่วไปพาดใส่กับตอน่ะเสียมน่ะจนว่าเลือดออกพุ่นน่ะเห็นบ่มือน่ะบาด
เออ
ลูกกาไว้อยู่ปะเนาะ
มาเบิ่งเนาะ
นกไว้ก็อย่ามันขาดพี่น้องเอ้ย
เออมื้อเช้าดินเปียกๆเนาะ
แห้งเลยเนาะตีกันง่ายๆ
เออ ป้าโถลกง่ายเลย
เฮาบ่มีขี้ดิน
แม่นเฮาลกกาจักสองมื้อไปยังจังไปดำจังได้หลายนี่
แม่น
แม่นฮัก
นกยิงมืออื่น
ยี่ลุ่มพายกับปูสิบ่กัดมันบ่
อย่ามันลกอีมื้ออื่นก่อน ให้มันกัดโลดเลือกมันกัดจังเอาไปดำเออ
ลกมื่นซะก่อนเนาะ แม่น
ไปดำกาเท่านี้เฮาดำมื้อเดียวก็เทิน มันไกลเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
จังหน่อยพี่น้องสิว่ากินหมูกระทะสลองหน้าแล้วยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง ยังหลาย ยังบ่แล้ว
แม่น
แต่ว่า
พ้นผ้าบ่ตกจูบน้ำดำพี่น้องมันมีเวลาเนี่ย
อันนั้นคือแบบ ว่าให้กำลังใจแบบทีมงานดำนาเนาะ มื้อได้ก็กินแต่ตำหน่อไม้ส้มตำหน่อไม้ส้ม
แม่น ตอนหน่อไม้ดอง <laughs>
ตำหน่อไม้ดองพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้
แล้วก็ป่นนั่น ป่นปลาทูบ่ซื้อมาโลหนึ่งตั้งแต่เฮิงแหละมื้อเช้านี่ก็ป่นโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้
ป่นใส่น้ำสิละลายแน่ จังพอกันกิน
แต่พ่อสามีว่าเอามาเศร้านี่ว่าคนป้ายังน้ำที่ใส่ใช่ไหม
แกงหน่อไม้ก็ บามื้อแกงมื้อละหม้อละหม้อเนาะทั้งแกงก็ได้
ป้านี่ถ้าพอยังว่าโอ้ยอยากไปหาน้ำไม้ไหลมาแกงเด้อมื้อเช้า
เออ
เป็นมาก มากินแกงหน่อไม้
กะเฮางามเนาะตาใหญ่เบิดตอนนี้สิลงตาใหญ่เนาะ
ลงตาใหญ่นี่
เออ
คือบ่ไปตานั่น
บ่ลงตา
โอ้ยตาน้อยๆยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ลูกมันยังบ่ได้อัน กะยังน้อยอยู่
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
เจ๊ใหญ่บอกให้ไปลกตากงหังผู้
ไผบอกอันจะลุงนะ
ลกตานี่เบิดซะก่อน
แม่นแหละ
ตาใหญ่เอ้ยเฮ้ยตาน่ะมันแข็ง
เออ ตากงหังกับตากงหังตกก่อนเนาะแม่น
ดินทรายดินทราย
เอ้า
พอดีแล้ว
ตาใหญ่นี่ตกกำลังได้นี่นะ
มันเปียก
ตกกำลังก็ได้ตาใหญ่มันงามนี่ลกตาใหญ่ก็ได้
บ่มันเปียกบ่ลกกระสร้างลกตาน่ะมันแห้งพอดีเฮานั่งไปมันจะสบาย
โอ้ ฮู้แล้วฮู้แล้วตาใหญ่มันงามเพิ่นจะเอาลงหน้าใต้ เพราะว่าหน้าใต้เพิ่นสิ เฮ็ดไว้คันมันได้หลายก็สิไว้ขายแน่แบ่งขายแน่พี่น้อง
แม่น
แบ่งขายพอได้ต่อเฮือนครัวเพิ่น
แม่นเฮาก็
พอได้ต่อเฮือนครัวปี
กับขายบักถั่วบักแตงก็พอได้ใช้
ที่แล้วเนี่ยว่าสิได้เฮือนครัวก็บ่ได้พี่น้องซื้อนมให้น้องอเนยจนเบิด
บ่ยังแรงเลย
ปีนี้ใครแน่น้องอเนยก็ออกนมแน่แล้วแหละหายังกินอยู่
หากซื้อ นมกล่องมาอยู่ได้
ยังกินนมกล่องที่ว่าผสมกับน้ำแบบจืดๆจางๆอะไรให้เพิ่นกิน
แม่น กล่องหนึ่งได้กินสามเทื่อหายใส่กับน้ำ
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องสบายดี พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง